สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมในรายการ Free Fire นะครับวู้ฮู้ซึ่งครั้งนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากหรอก ซึ่งผมก็จะมาเล่น 4v4 ให้ทุกคนดูกันนะครับ ซึ่งก็ไปกันเลย ไม่มีอะไรให้พูดแล้ว ซึ่งทุกคนผมว่าผมจะเล่นให้ถึงนี่นะครับ เนี่ยผมอยากได้มาก ผมอยากได้รู้ไหมอยากได้กระเป๋า ผมอยากได้กระเป๋าสวัสดีนะครับทุกคน ซึ่งเมื่อกี้นี้เงียบไปเฉยๆนะ ซึ่งเมื่อกี้นี้ไปดื่มน้ำมานะครับ ซึ่งก็กว่าจะไปนะครับทุกคน เพราะผมจะตัดคลิปแล้วแต่ตัดไม่เป็นมากันเลยนะ รอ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 มาเร็วมาเร็ว ซึ่งทุกคนครับ ก็ดูซิว่าจะตึงไหมถ้าตึงนี่ผมขอบอกเลยผมไม่เอานะ ไปเฮ้ยจะไปกดแผนที่ทำไมโอเคนะ รอแล้วจะรออย่างเดียวนะตัวเล่นแบบอัดคลิปผมไม่ค่อยถนัดเลยทุกคนโอเคนะผมขอแล้วกัน ถ้าเพื่อนไม่เอาผมก็เอานะเก็บเป็นเจ้าของอย่างเดียวนั่นไงอุ้ยทันไม่ทันเพื่อนเลยเอ้ยมาแล้วเฮือได้คิวลาเพื่อนชัดๆเลยทุกคนนี่ผมลาเพื่อนเนี่ย เพื่อนมายิงเจ็บนะ เพื่อนมายิงเจ็บนะไงผมก็เลยลัดเอาเลยโอ้ยนี่ก็ซ้ำไม่ตายสักทีอีกคนเดียวอยู่ไหน ถ้ามาอยู่ระยะไกลแล้วมันเจ็บผมจะเอาไออะไรเนี่ย ไอระเบิดน้ำแข็งปาใส่นะโอเคอยู่ไหนอยู่ไหน ตอนนี้มันอยู่ไหนผมอยากจะรู้จริงๆหรือจะหาอย่างเดียวนะเนี่ยอัดคลิปทีไรมันต้องหาศัตรูทุกทีหายโอเคนะครับทุกคนเอ้ยนั่นไงนั่นไงเจอแล้วนะครับมันเป็นหมอคงมานี่เลยหมอคง โอ้ไม่ทันเพื่อนอีกแล้ว โอ้โห ได้แค่คิวเดียวเองทุกคนสุดยอด ผมขอบอกเลยว่ามันสุดยอดคือ เฮ้ เอานี่เลย ปืนที่ผมชอบ เพราะมันเจาะเกาะนะครับ นี่ถ้าใครเติมทุกคนก็น่าจะรู้นะว่ามันใช้ พิมพ์เขียวอันเดียวนะซึ่ง หินเท่าไหร่ไม่รู้อะ ผมเอาแค่นี้ผมก็ไม่ได้เติมอะไรมากนะ โอเคนะไป ผมจะอยู่ระยะไกลแล้วกันนะ ให้เพื่อนเข้าไปบวกอย่างเดียวผมก็อยู่รอดเป็นคนสุดท้ายนั่นแหละ ผมจะแบกเพื่อนเอง เรียบร้อยแตกหนึ่ง สกินเดียว กันเลยนะ ผมไปละ ไปอยู่ไหนวะ เขายังหายังไม่เจอนะ ด้านล่างแน่เลยทุกคน ถ้าใครมาเก็บ airdrop ผมจะยิงนะ โอเคนะทุกคน ซึ่งตอนนี้นะครับเงียบมากเอาเพื่อนโดน ถ้าใครไม่เก็บ airdrop ผมขอเก็บแล้วกันนะ <laughs> ผมจะได้มีของ เพื่อนโดนเป็นบอทเลยอะทุกคน ไหนวะเฮ้ยคิวส่งวิดีโออ่าฮะเพื่อนผมนั่นเองทุกคน ส่งวิดีโอมาอะไรตอนนี้ โชคดีที่ผมอ่านหนังสือเลยนะ อ่านหนังสือส่งครู โอเคนะครับ อ้าวแล้วใครกดไลค์ให้ดีแล้ว จะมีไลค์เยอะๆไอ้เพื่อน นอนบอด
Kill.
ขอกูซี่โอเคได้กูซี่ละอ้าวกูซี่ลูกกระสุนหมด <laughs> ลืมเก็บลูกกระสุนทุกคน โถ่เอ้ย เมื่อกี้ตั้งใจยิงหัวเนี่ย โอ้ลืมซื้อระเบิดไม่ทันโอเคไม่เป็นไรนะ ซึ่งไอ skin นี้นะครับผมว่าผมจะรีวิวไง แต่มีคนรีวิวไปก่อนหน้าผม ผมก็เลยยังไม่ได้รีวิวนะ ซึ่งผมได้สุ่มทีเดียวผมก็ถาวรแล้วนะครับถ้าใครไม่เชื่อผมก็ ไม่ต้องเชื่อนะ <laughs> เพราะมันได้ถาวรจริงๆนะ ถ้าระยะใกล้ใกล้ๆมากๆเนี่ยนั่นแหละจะเอาซองควงไปงัดหัว จริงหรือเปล่าผมน่าจะโม้นะ เอาไว้มีคนใช้สไนว่ะทุกคน airdrop ผมจอง แย่งเพื่อนให้หมดนะครับทุกคน ผมขี้งก คนผมมันขี้งก ใครอย่ามาด่าผมจริงๆนะไม่เอานะผมไม่ได้ขี้มกเอ้ยขี้งกนะ แอบไว้ก่อน ผมเป็นคนปลอดภัย ต้องทำเสียงหล่อเลยนะ
First blood.
ฮีโร่มาแล้ว คิวก็ส่งวิดีโอมาจริงๆเลยแบบโทนี่เอ้าโดนเรียบร้อย หาย เอ้าหายไปโคตรไวเลยทุกคน เอาที่แท้อยู่นี่นี่เองโอ้ผมก็ตาฝาด โอ้
Double kill.
มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน อ้าว เป็นไรตายอ่ะเอ้า คนน้องบอดตายนอกวง น้องบอด ทำไมน้องถึงต้องทำทิ้งพวกเราไปอย่างนี้ฮะ น้องบอดนิสัยไม่ดี น้องบอดนิสัยไม่ดี
Double kill.
โอ้โหนี่ทำไมต้องเป็นคนเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายตลอดเลยทุกคน ไม่เข้าใจเลย โอเคนะ ซึ่ง เอาเฮ้ยผมต้องการเกาะ3โอเคนะครับทุกคน ซึ่ง ซื้อเกาะซื้อนี้เพราะเห็ดเต็มแล้ว ไม่แจกเพื่อนนะผมไม่แจก <laughs> ใจร้ายผมใจร้าย ผมเป็นคนใจร้าย ผู้ย่าไปหนึ่งที จะแอคเพื่ออะไรเนี่ย <laughs> โอเคนะ ไหนอยู่ไหน รอไว้ก่อนรอไว้ก่อนจะได้ออกมายิง จะได้หลงกลผม โอ้โหไม่อยู่อ่ะ อุ้ยเล็งไม่ทัน ไม่เป็นไร ยังมีโอกาสอยู่ โอ้โห วางไอ้วอลสองชั้นซะด้วย อุ้ย โอ้โหโอ้โหผมมือลวน โทษทีนะทุกคนเมื่อกี้นี่มือลวนไปหน่อย โอ้อีคิวเอ้ย เพื่อนผม ส่งซะเยอะเชียวนะ
Blood.
ตายยังวะ พอดีลูกกระสุนมันเยอะไอ้น้องลูกกระสุนพี่มันเยอะ โทษที เอ้า เรียบร้อย โอเคชนะแล้ว กูย่าไปหนึ่งที แทบจะไม่ได้ใช้กูซี่เลยทุกคน เสียดายไม่ได้ ผมไม่ได้ MVP ก็จะโชว์ซะหน่อย นี่ได้6ผมได้เท่าไหร่ โอ้โหได้4สุดยอดเลยทุกคน นี่6เท่ากัน โอเค โอเคนะครับรับของ เอ้ากดผิดทุกคน โทษผมกดผิดนะครับทุกคน มา ซึ่งอันนี้ผมยังไม่ได้เลยอ่ะ มาเล่นซะคูปองของผมหมดไป คูปองของผมมีตั้งหลายหลายอัน แล้วตอนนี้ก็หมดไปเพราะ ไอ้ชุดตีไม่ได้สักทีเลยทุกคน โคตรเสียดาย โอเคนะคะทุกคนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอใหม่ในคลิปหน้าโอเคคิวเจอใหม่ในคลิปหน้าบายบาย สวัสดีแป๊บ บายละ